เปิดคลิปมาด้วยเสียงเจี๊ยวจ๊าวของเด็กๆโรงเรียนลอยสายอนุสรณ์เลยนะคะ นานฟิว อันนี้มาติดตามการลงพื้นที่ของสกนะคะ เป็นการมาแบบไม่ได้นัดหมายด้วยค่ะ พอดีเลยนะคะ วันนี้มีกิจกรรมตรวจสุขภาพของเด็กนักเรียนค่ะ เป็นโครงการที่ดีของสำนักอนามัยและสาธารณสุขศูนย์หกสิบหกนะคะ นี่ก็มาสำรวจข้อมูล ส่งให้สกส่งเรื่องไปยังสำนักจราจรให้มาขีดสีตีเส้นทางม้าลายใหม่ค่ะ เด็กๆแถวนี้ข้ามกันจะได้ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ จากตรงนั้นนะคะมีไฟด้วยแต่คนไม่ค่อยข้าม ต่างจากตรงนี้นะคะ คนข้ามเยอะมาก แต่ทางม้าลายเห็นไม่ชัดเลย อัญญากับอันดาก็เกือบโดนรถชนตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าต้องข้ามไปขึ้นรถเมล์ฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ว่ารถมาเร็วมากนะคะ เพราะเขาไม่เห็นนะคะว่ามันคือทางม้าลายค่ะ เช้าๆนะคะ มานั่งสังเกตการณ์เก็บข้อมูลนะคะ ได้ข่าวมาว่าเด็กในเขตลาดพร้าวเนี่ยเป็นอีสุกอีใสกันเยอะนะคะ ก็เลยมาเก็บข้อมูลที่ตรงนี้นะคะ สาธารณสุข หกสิบหก ค่ะ ซึ่งเขตลาดพร้าวเรานะคะ ไม่มีโรงพยาบาลรัฐค่ะ มีแต่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ เราก็จะเป็นสาธารณสุขศูนย์หกสิบหก แทนนะคะ ซึ่งอยู่ในเนื้อที่ของตำหนักพระแม่กวนอิมค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นร้านของลูกๆหลานๆของ อ่า เจ้าของพื้นที่ตำหนักพระแม่กวนอิมเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งมันสามารถส่องไปดูที่สาธารณสุข หกสิบหก ได้นะคะ นี่ก็เข้ามาดูบรรยากาศกันนะคะ ร้านก็ออกจีนๆนะคะ ตามคอนเซปต์เลย ตำหนักพระแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็เดินเข้ามานะคะ เดินเข้ามาอย่างเท่เลยนะคะ จริงๆปั่นจักรยานมา <laughs> บรรยากาศโดยรวมดีเลยนะคะ โปร่งๆโล่งๆนะคะ เหมาะกับการนั่งยาวๆ นั่งนานๆ เพื่อนั่งทำงานค่ะ นี่สั่งเค้กมากินด้วย สั่งกาแฟนะคะ สั่งกาแฟแก้วม่วงนี่แก้วของออมนะ นี่ แล้วก็แอบส่องนะคะ แอบส่องดูคนเดินไปเดินมา เข้าไปที่สาธารณสุข หกสิบหก นะคะ ตัดภาพมาที่พาอัญญามาซื้ออุปกรณ์ระบายสีน้ำนะคะ ซึ่งก็มีคุณหมอนะคะ จากนนทบุรีค่ะ เอาสีน้ำมาให้ อยากจะสนับสนุนให้อัญญามีกิจกรรมทำนะคะ
มันมีแบบเป็นเซตไหมอะลูกขนาดต่าง
เพราะว่าช่วงนี้คุณหมอก็บอกว่า เด็กๆอะติดหน้าจอกันเยอะ แล้วมันเป็นปัญหามากเลย นี่ก็พามา บี ทู เอส ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เพราะว่าที่นี่เหมือนจะของเยอะดี
ๆได้แล้วนะคะ จานสีหลุมโยโย่ อ๋อได้แล้วอ่ะหันหน้ามาดิ มันอันเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่มีราคาติดอะ
เหรอ
ขากลับนะคะ ก็จะนั่งรถไฟฟ้ากลับนะคะ แล้วก็เจอกิฟต์ช็อปนะคะ
ให้พี่อัญญาช่วย
พุ่งไปทุกที
ผู้ประสบภัยนะคะ เพิ่งจะเคยนั่งสายสีเหลืองเป็นครั้งแรก ฝนก็ตกนะคะ
ว้ายตื่นเต้นตื่นเต้น มีเด็กเพิ่งเคยนั่งสายสีเหลืองนะคะ ปกตินั่งสายสีน้ำเงินเป็นปกติประจำนะคะ อันนี้สายสีเหลืองยังไม่เคยเลย ฝนก็ตกนะคะ มืดครึ้ม ท้องฟ้าดูน่ากลัวมากนะคะ เหมือนกับกรุงเทพกำลังตกอยู่ในเงื้อมมือปีศาจนะคะ ปีศาจที่ชื่อว่า climate change นะคะ แบบนี้ต้องโทรเรียกซูเปอร์แมนไหมอะ
อัญญาดูเมฆข้างหลังดูดิ โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยอะ
หนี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 กันเร็ว อันนี้คืออัญญากำลังตื่นเต้นนะคะ เวลาอัญญาตื่นเต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่แหละตื่นเต้นแล้ว
ฮะ ไป
ถึงสถานีลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องลงไปแล้วก็ต่อรถเพื่อที่จะกลับคอนโด ฝนตกปลอยๆนะคะ แล้วก็เจอฝนตกหนักอีก ติดฝนอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ นานมาก
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง
ฝนตก รถติด แท็กซี่ไม่มี นั่งทำมิวสิกอย่างเดียวเลย
เธออาจจะมีใครคนนั้น
นายแพทย์วิพุธคุณเจริญครับเลขาธิการมูลนิธิสถาบันวิจัยและเทคโนโลยี
ส่วนอันนี้นะคะมาร่วมงานเสวนาที่เกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ
ครับ คุณเอกวินโชคประสบรวยนะครับ สมาชิกสภากรุงเทพเขตราชเทวี
ในงานนี้มีล่ามภาษามือด้วยนะคะ เพราะว่ามีกลุ่มคนหูหนวกค่ะ เข้ามาร่วมฟังและแชร์ประสบการณ์ด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ รวมคนจากทุกฝ่ายหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยค่ะ
ก็ยังคงขออนุญาตลำดับ
และนั่งข้างหน้าออมนะคะก็คือครูประทีปอึ้งทรงธรรมค่ะที่ได้รางวัลแม็กไซไซมา
เพิ่มเติมรายละเอียดนะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วจะขออนุญาต ให้เกรดมาเลยนะครับเพราะว่าพอเราเริ่มบันทึกเทป
แล้วก็เอาเงินรางวัลเนี่ยมาสร้างเป็นมูลนิธิดวงประทีปค่ะ
พี่ตอนนี้ใส่เหมือนเดิมเลย วันนี้ก็ใส่วันนี้ยังเบาน้อยลงแล้ว
รองผู้ว่าสานนท์ก็มานะคะมารับฟังและรับทราบนะคะเพื่อที่จะ
แต่ว่าผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเราน่าจะจัดวงเพราะว่าเราอยากจะ
นำเอาสิ่งที่ได้แลกเปลี่ยนกันวันนี้ไปปรับ
เหมือนแก้ ที่มันคือเราชอบจะไปสุดโต่งที่เรามีต้นแบบ
แก้ไข ให้เป็นรูปธรรมค่ะ
ตั้งก่อนผมมาเนี่ยก็มีต้นแบบ มีทั้งหกศูนย์ สิบสองศูนย์ ยี่สิบศูนย์ แต่พอต้นแบบมันมันไปต่อไม่ได้ เราเลยอยากจะจัดวงนี้จริงๆจุดประสงค์หลักที่ชวนพี่สุนีคือเราอยากจะออก เอ่อเป็นกฎหมายหรืออะไรที่รัฐ ต่อให้ผมไม่อยู่แล้วเนี่ยมันยังอยู่มันจะดำเนินต่อนะครับ ก็เลยเป็นที่มา ถ้าวันนี้มีอะไรที่แนะนำก็รบกวนยกมือเรียกกันได้เลยนะครับ งั้นขออนุญาตเล่าสถานการณ์ต่อจากพี่สุนีเล็กน้อย
กลับมาที่เด็กที่บ้านบ้างนะคะ
เพิ่งได้สีมา เพิ่งได้อุปกรณ์มา โห ร้อนวิชากันใหญ่ เอ้า
ก่อนแยกตรงหมาย
นี่ก็เพิ่งกลับจากไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเช้านะคะ อยู่บนรถเมล์ก็นั่งทบทวนไปเรื่อยเปื่อย อาทิตย์นี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง ในมุมมองของออมนะคะ ออมว่าประเทศที่ลงทุนกับเด็กจะไม่มีวันขาดทุนค่ะ ประเทศจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับประชากรในประเทศว่ามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน เด็กๆก็คือจุดเริ่มต้น เราต้องตั้งคำถามว่าในวันนี้สิ่งที่รัฐ support ให้กับเด็กๆ มันพอหรือยัง นี่เด็กเกิดใหม่น้อยลงเยอะมากๆเลยนะคะ แต่เราก็ยัง support พวกเขายังไม่ทั่วถึงเลย โดยเฉพาะมิติทางด้านสุขภาพพื้นฐานที่เป็นจุดเริ่มต้นของพัฒนาการที่ดี ลองมองไปรอบตัวสิคะ วันนี้มันดีพอแล้วหรือยัง วันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยภาพสวยๆของศิลปินกุสตาฟคลิมนะคะ อันนี้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพนะคะ อาจดูสวย แต่ถ้าดูภาพเต็มๆแล้วก็จะปลงนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบาย